สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ random ในหัวข้อคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม random จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ อาจมีแรงดึงดูดมีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้เจอกับความสมหวัง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม3ดาบขึ้นมาใบแรกเลยจะคิดถึงกันบ้างไหมนี่นะคะคิงถ้วยตัวแทนของเขา Magician นะคะก็หมายถึงตัวเขาเองเนี่ยก็คิดถึงคุณนะคะแล้วก็ Justice สิ่งที่เขานั่งนึกถึงอยู่ในขณะนี้ The Fool ตัวเขาเองยังคงคิดถึงลำพึงลำพันถึงคุณอยู่เสมอเห็นไหมคะว่ามีความรู้สึกที่แบบห่วงใยคุณแล้วก็เฝ้าดูแลคุณนะคะทนุถนอมตัวคุณนั่นเองเขานึกถึงบรรยากาศเก่าๆหรือสิ่งที่เขาเคย take care เคยดูแลคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตามนะคะเป็นช่วงเวลาเป็นความทรงจำที่งดงามในความรู้สึกของเขาที่เขาก็ยังคร่ำครวญแล้วก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอเรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะว่าพลังงานของคุณเนี่ยมีความสมดุลหรือว่าส่งเสริมความคิดถึงที่เขามีต่อคุณอย่างไรบ้างนะคะความหนักแน่นนะคะความเหนียวแน่นที่เกิดขึ้น2ถ้วยไพ่ความรักนะคะ10ไม้เท้าความมั่นคงนะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ยไม่ได้เจอกันหรือว่าแยกย้ายห่างหายกันไปก็ตามนะคะแต่ว่าความระลึกถึงหรือความนึกถึงที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เสมอนะคะไพ่ Lover เขาเองก็ไม่เคยที่จะลืมคุณไปได้นะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอยู่ห่างไกลกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาบอกว่าการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้เขาเสียใจมากแค่ไหนนะคะถ้วยที่ล้ม3ใบยังมี2ใบนั่นหมายถึงว่าเขาก็คิดว่าเขายังคงมีความหวังและเขาเองก็ยังอยากที่จะขอโอกาสนะคะการที่จะได้กลับมาคืนดีกับคุณหรือการที่จะได้กลับมาพบเจอคุณอีกครั้งเขาก็จะยอมศิโรราบคุณนะคะหมายถึงว่ายอมทุกอย่างแหละขอแค่ให้คุณให้อภัยหรือว่าให้โอกาสเขาให้ได้แบบมีการเริ่มต้นกันใหม่ๆนั่นเองนะคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่ The Star ไพ่1เหรียญเห็นไหมคะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันไม่เคยจางหายไปได้เลยยังคงแบบคิดถึงแล้วก็ยังอยากจะเริ่มต้นกับคุณอีกนะคะเราลองมาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะว่าสำหรับไพ่สรุปเนี่ยคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม Emperor นะคะตัวแทนของเขาเขาก็ นั่งอยู่นะคะก็เป็นรูปที่นั่งอยู่นั่งนึกนั่งคิดอะไรอยู่นี่เองนะคะไพ่ The Star ค่ะก็คือไพ่ตอนกลางคืนเขาบอกว่าเวลายามค่ำคืนเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขามีเวลามากที่จะได้ทบทวนหรือว่าได้นั่งนึกถึงคุณคิดถึงคุณนั่นเองนะคะมันเป็นช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาจะมีสมาธิมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เขาต้องใช้สมองเยอะหรืออาจจะต้องทำงานนะคะแต่พอเมื่อไหร่ที่มันเข้าโพเพหรือว่าเข้าช่วงค่ำเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกเลยว่าไพ่ The Star ก็คือไพ่ภาคกลางคืนนะคะไพ่ราชินีจันทร์ก็ยังเป็นไพ่ภาคกลางคืนมันจึงเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่ะจะได้มีเวลานั่งคิดทบทวนนะคะเห็นไหมคะว่าไพ่ The Moon ก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูจากไพ่สรุปแล้วว่ามันมีการบ่งบอกว่ายิ่งแบบมืดเท่าไหร่นะคะยามโพเพหรือว่ายามดึกยามกลางคืนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยเหงาว้าเหวแล้วก็เฝ้าคิดถึงคร่ำครวญแต่กับคุณนะคะว่า1เหรียญคือเขาก็จะมีสมาธิในการที่เหมือนกับคิดถึงใครสักคนหนึ่งนั่นก็คือคุณนั่นเองนะคะแล้วก็เขาเองก็เหมือนกับอยากจะใช้พลังงานภายในของเขาเนี่ยหรือว่าใช้พลังจิตของเขาเนี่ยเพื่อดึงความรู้สึกของคุณนะคะไพ่ราชินีจันทร์ก็ตามนะคะหรือว่าไพ่ The World เหมือนกับเขาต้องการที่จะดึงพลังงานของจักรวาลเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้สึกนะคะที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยให้คุณได้รับความรู้สึกตรงนั้นเพื่อที่จะได้เหมือนกับส่งใจไปให้เจอกันนะคะ Chariot เห็นไหมคะตัวแทนของเขานั่นเองเขาอะยังเฝ้าคำนึงคิดถึงห่วงใยนะคะเฝ้าดูแลคุณอยู่ห่างๆต้องบอกว่าสำหรับใครที่คิดว่าคืนนี้เนี่ยเขาอะจะยังคิดถึงคุณอยู่ไหมก็ต้องขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าเขายังรักแล้วก็ห่วงใยแล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่ถึงแม้ว่าในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะจบแบบไม่สวยงามเท่าไหร่หรืออาจจะมีปัญหามีอุปสรรคความขัดแย้งทางความคิดหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเรื่องตัวบุคคลแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลานะคะก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นและตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังอยากได้โอกาสที่ดีนะคะสำหรับการที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเขาอะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเงียบๆนะคะหรือว่าเป็นคนค่อนข้างจะสุขุมนะคะแล้วก็เป็นคนลักษณะที่แบบรักนะแต่ไม่แสดงออกมันก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้รับสัญญาณตรงนั้นเท่าที่ควรนักแต่ถ้าในยามค่ำคืนนะคะที่เขาเนี่ยนั่งคิดถึงคุณแล้วก็พยายามส่งพลังงานดีๆเนี่ยดึงพลังงานจักรวาลเพื่อที่จะถ่ายทอดและส่งมาให้คุณนะคะถ้าคุณสามารถรับความรู้สึกตรงนี้ได้คุณจะรู้สึกเช่นเดียวกันกับเขา ถึงความละมุนความคิดถึงที่มีต่อกันนั่นเองนะคะก็ต้องขอบอกว่าสำหรับใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะก็ขอให้รับพลังบวกกันไปให้เต็มที่นะคะแล้วก็ให้ดีใจนะคะว่าเขาเองเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่ทุกค่ำคืนนั่นเองนะคะก็ถ้ายังรักเขาอยู่ก็ควรจะเปิดใจให้เขาได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามาฟังใหม่ตรงนี้ก็อาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงหรือเป็นแนวทางสำหรับใครที่เข้ามาติดตามกันอยู่ตลอดแล้วก็คอยคอมเมนต์มานะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ให้กำลังใจแม่หมอนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ